สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้นะผม โคนามิได้ยืนยันแล้วนะผม ยืนยันแล้วว่านะครับนะฮะ อาทิตย์ต่อไปในวันที่ สิบแปด เนี่ย Iconic Moment ในวันที่ สิบแปด เนี่ย ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย จะเป็นของ ยูเวนตุส แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมนะฮะ มีข้อความกล่าวไว้ว่า เน็ตเวทเนี่ย ถ้าอยากได้ให้เปิดเอา <laughs> นะ ถ้าอยากได้ให้เปิดเอาใน Iconic Moment ของ ยูเวนตุส นะผม มาตัวเดียวเหรอ ไม่ใช่ มาสามแน่ๆ ไม่ ไม่ ไม่สองก็สามผมว่านะ ผมว่ามาสามอะ ผมว่ามาสามฮะ มีใครมาบ้างเรามาดูกันนะผม นะฮะ ของ ยูเวนตุส นะผม มา <sighs> อเล็กซานโดร เดลเปียโรครับผม นะฮะ คนนี้ เดลเปียโร ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสอง บอลดำตำแหน่งหน้าต่ำ โคตรโหดบอกเลย <laughs> นะฮะ เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด บูทแล้ว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นะฮะ ทำเกมรุก เก้าหก จบสกอร์ เก้าห้า พลังงานยิง เก้าสี่ เรื่องจบสกอร์ไม่เท่าไหร่นะ แต่ครองบอลสุดชิบหายนะผม บอลตรง เก้าเก้า เลี้ยงบอล เก้าเก้า บอล เอ่อ เล่นบอลกับตัว เก้าแปด บาลานซ์ เก้าเก้า ก็คือเลี้ยงล็อก เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงหาช่อง ส่งให้เพื่อนนะ หรือจะยิงเองก็ได้นะ คนนี้นะผม ยืนกองหน้าอยู่ที่ เก้าเจ็ด นะ เอ เอฟ เก้าหก แต่หน้าต่ำ หนึ่งร้อย นะฮะ มีโมง เจ็ดเก้า กระโดด แปดเจ็ด อันนี้ไม่ต้องมาสนใจ โมงไม่ได้นะครับผม ส่งสั้นแปด อื้อหือ นี่แหละ ส่งสั้น แปดแปด นะฮะ เปิดบอล แปดหก อันนี้ก็ได้อยู่นะ ดีอยู่นะนะผม ยืนคู่มอเรียนเตส อืม กินยังไงนะ ยืนคู่มอเรียนเตสของผมเนี่ยนะฮะ โอเค นะผม ลูกตั้งเตะ เก้าแปด ฟรีคิกได้ ความโค้ง เก้าแปด ได้เลยนะฮะ แล้วก็มีความเร็วครับผม สปีดอยู่ที่ เก้าห้า สปีดต้น เก้าหก สเตมิน่า เก้าสอง เยอะนะ ความแข็งแกร่ง เจ็ดเก้า นี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม แต่ก็โอ้โหนะฮะ สปีด ลูกตั้งเตะครองบอลได้เลยฮะ อเล็กซานเดอร์ เดลเปียโรนะผม คนต่อไป เน็ตเวท อยากได้สุดๆไปเลยคนนี้ อยากได้ที่สุด อยากได้ยิ่งกว่าเดลเปียโรอีกนะ เอาจริง ได้ยิ่งกว่าเดลเปียโรอีกนะ เน็ตเวทเนี่ย เวอร์ชันตำนานโคตรโหดนะผม มา มาดูครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสอง บอลดำตำแหน่ง แอล เอ็ม เอฟ อื้อหือ ยืนคู่กับกิ๊ก ไม่ดิ สำรองกิ๊ก หรืออาจจะเป็นตัวหลักไปเลย ตัวตันอยู่ที่ เก้าห้า บูทแล้วอยู่ที่ เก้าเจ็ด ทำเกมรุก เก้าสี่ จบสกอร์ เก้าสิบ พลังงานยิง เก้าเก้า นี่แหละของจริงนะผม พลังงานยิง เก้าเก้า ผม วันนี้ เอ็ม เอฟ ยืน เก้าสิบเจ็ด ซี เอ็ม เอฟ ยืน เก้าสิบหก เอ็ม เอฟ ยืน เก้าสิบแปด คนนี้ก็สุดๆไปเลยเรื่องการเปิดบอลฟรีคิกนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ตำแหน่งอ่ากลางรับนะฮะ เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ boost แล้ว เก้าสิบเจ็ด นะคนนี้พลังพลังการยิง แปดสิบเจ็ด นะ ยืน ซี เอ็ม เอฟ อยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะฮะ บอล control เก้าสิบห้า เลี้ยงบอล เก้าสิบสอง และบอลกับตัว เก้าสิบเก้า balance เก้าสิบสอง นะฮะครองบอลโอเคเลยนี่ครับผม เขียวอือเลยฮะ เขียวหรือฟ้าเนี่ยน่าจะเป็นฟ้าหรือมั้งนะฮะ ส่งสั้น เก้าสิบเก้า เปิดบอล เก้าสิบเก้า ลูกตั้งเตะ เก้าสิบเก้า ความโค้ง เก้าสิบเก้า <coughs> เกินเกิน <laughs> มันเกินไปจริงๆนะ นะแต่ก็เกมรับเหรอ ถามว่าเกมรับก็ไม่เท่าไหร่นะ เกมรับไม่เท่าไหร่ความแข็งแกร่งก็ไม่เท่าไหร่ฮะ เหมาะกับการเอาไว้เอาไว้ฟรีคิกเอาไว้เปิดบอลส่งบอลซะมากกว่านะสำหรับกลางรับนะผมเวอร์ชันนี้นะฮะ นะผม speed ไม่เท่าไหร่ stamina ก็พอได้ความแข็งแกร่งเจ็ดสิบสี่น้อยมากนะน้อยมาก ถ้าจะเอาไปเบียดเอาไปเบียดสู้เอาไปอะไรเงี้ยห้ามอย่าแต่ถ้าจะเอาไปเปิดบอลแม่นๆวางบอลยาวๆฟรีคิกโค้งๆอย่างเงี้ย คนนี้ตอบโจทย์นะฮะ คนนี้ตอบโจทย์นะ นะครับผมถ้าจะเอาไปเบียดเอาไปสู้กระแทกกระทันเนี่ย ไม่ไหว นะครับผมคนนี้ เดล ไม่ใช่เดลสิอังเดรปีโลนะผมไม่ใช่ไม่ใช่เดลเปโรนะ โอเคอันนี้ก็คือสามคนที่จะมานะฮะนี่ผมไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์นะว่าสามคนจะมาหรือเปล่าอาจจะมาแค่สองคน อาจจะมาแค่ เดลเดลเปโรกับเนเวดก็ได้นะผมปีโลอาจจะไม่มานะฮะตามนี้ผมโอเค ยังไงวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะผมอันนี้ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากโคนามิแล้วนะครับผมว่ามาแน่นอนฮะไม่ต้องคาดการณ์กันแล้วนะผม โอเคนะผมใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.